สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ และวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเรามาถ่ายทำกันนอกสถานที่ค่ะอยู่ที่
ครับ
Search Studio รามคำแหง 81 นั่นเองค่ะ
ตลอดเกือบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จะบอกว่ารายการข่าวสามสีของเรามีช่วงใหม่ด้วยก็คือสามสีรีวิว
ครับ
ที่ส่งคุณอาร์มเนี่ยนะคะ ไปชิมตามร้านต่างๆต้องบอกเลยว่าเกือบทั่วประเทศไทยพยายามจะไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ พยายามจะไป
เกือบ1ปีนี่ไปมาเกือบ100 ล้านเลย
จริงๆ ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยเราไปมานิดเดียวหรือเปล่า
ใช
มานั่ง่ดูเทปย้อนหลังก็คือโอ้โหมันใกล้ๆแตะหลักร้อยเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่
เพราะเราเริ่ม
แน่นมาก
นะคะ
มาไม่นานด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้จะเอามาทั้ง100 ล้านเลยมันก็ดูแบบว่าสตูเราจะไม่พอ
ใช
จริง
รายการต้อ่งประมาณแบบ3 วัน 3 คืนวันนี้ก็เลยคัดมาประมาณ10
ถูก
ร้านนะคะที่
ครับ
ค่ะ
หลังจากออกอากาศไปแล้วเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับจากคุณผู้ชมทางบ้านไปทานกันเยอะมากๆเลยแต่ว่า
ครับ
จะให้มารีวิว เราเองก็ไม่เคยไปทานอะเนาะก็ต้องให้คุณอาร์มเขานะคะมาแนะนำว่าวันนี้เอาร้านไหนมา
อืม ค่ะ
ครับ
บ้าง10 ร้านนั่นเองค่ะ
นะเพราะทุกครั้งครับคุณผู้ชมที่ออกอากาศไปก็คือพิธีกรในสตูเนี่ยก็จะแบบว่าทำไมไม่ชวนฉันไปบ้างฉันอยากกินบ้างอันนั้นน่ากินอันนั้นน่าอร่อยวันนี้เลยจัดเต็มมาให้แล้ว
ถูกต้อง อ๋อ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เตรียมท้องมาพร้อมใช่ไหมฮะ
เตรียมค่ะยังไม่ทานข้าวค่ะ
แน่นอนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันดีครับน้องนัทสวัสดีครับกล้วยแขกเจ้าพ่อครับ
อย่างแบบ
สวัสดีค่
ผม
ค่ะ
อันนี้
ะ
สวัสดีค่ะ
เอาจริงเนี่ยเป็นร้านที่แบบอยู่ใกล้บ้านผมคุณ
มา
แล้วก็เป็นร้านแบบคือผมขับรถผ่านอ่ะผมก็จะเห็นว่าทั้งรถแก๊ปไลน์แมนทั้งคนต่อแถวกันเยอะแยะหน้าร้านเต็มไปหมดเลยนี่คือกล้วยแขกเจ้าพ่อชื่อดังย่านคลองสามวาคุณ
ครับ
ค่ะ
เด็ดยังไงบ้างน้องนัท
ครับมีกล้วยทอดมีมันทอดมีเผือกทอดนะครับลอง
ออกมองตาเจ้าพ่อหน่อยดิ
แล้วก็กล้วยปิ้งชานมไทยครับ
โอเคค่ะอ่ะ
อันนี้ครับได้เลย
เราไม่ทันแล้วค่ะ เขาบอกอันนี้ครับขอออกไม่ทันแล้วอ่ะ
ความเจ๋งก็คือทอดไว้นานแล้วแต่ว่ามันจะยังกรอบอยู่นะ
มันจะกรอบอยู่ครับ
กรอบ แม่กรอบ
กล้วยปะ
ถามน้องนัทหน่อยออกรายการของเราไปสามสีรีวิว
ไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback เป็นไง
ตอนที่ออกปุ๊บก็ร้านแตกเลยครับทำไม่ทันเลยครับ
หมายถึงเงินล้านนะแตกไม่ใช่ร้านแตก
ครับ
แล้วตอนนี้คือแบบขยับขยายแฟรนไชส์เยอะแยะเลย
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้มีสาขาแฟรนไชส์ขยายอยู่เรื่อยๆเลยครับครับ
สุดปัง
ดีอ่ะดีใจที่ได้กินวันนี้
จริง อ้าวไม่ใช่มีแค่นั้นเขามีนี่ด้วยกล้วยปิ้ง
เอากล้วยปิ้งเขาบอกว่าเด็ดมากคือน้ำจิ้ม
กล้วยปิ้งก็มีครับ
นี่
ใช่ไหม
ใช่ครับซอสมะพร้าว
ยังไงคะ
มันน้ำ
อ่อน
มีความ
มันเป็นซอสมะพร้าวอ่อนโบราณลอง
ให้น้องนัท ราดให้พี่จอยกิน
ราดเป็นยังไงราด
ราดให้พี่จอยชิม
ยังไงลองซิลองดูซิอันนี้
ขอบคุณค่ะ
แม่ฉ่ำๆ
และเนี่ยแล้วถ้าคุณซื้อไปกินแล้ว
อุ๊ย มะพร้าวอ่อน
คุณติดใจนะคุณเขามีแป้งสำเร็จขายด้วยนะ
เอา
ไปชุบทอดกินที่บ้านได้เวลาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แขกเจ้าพ่อใช่ไหมครับถ้ามาจากถนนรามอินทราเข้ามาทางคูบอนแล้วเข้าสู่ถนนเลียบคลอง2จะอยู่ระหว่างช่วงเลียบคลอง2 7ถึงซอย9ครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงข้ามกับหมู่บ้านดุสิตแกรนด์ปาร์คครับสามารถ search Google GPS ได้
อันนี้ขอบคุณน้องนัทมากนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคร
มากค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะร้านสุดท้าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไป
นี่มาจากบางพลี
โอ้อันนี้
เอายังไม่มา
ยังไม่มาเดี๋ยวไป
ยังไม่ move on
เดี๋ยวสิย้ายเอาจานด้วยจานด้วยจานก็ต้องเข้า
เต็มไม้เต็มมือมากพิธีกรสาวของผมนะสวัสดี